ครับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเซิร์ฟ MC-SekSin นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำระบบการแต่งตัวกันนะครับ ผมตัวอย่างนะครับ เราจะไม่ยึดของที่เราใส่นะครับ ของเราใส่เราใส่ตามปกติเลยนะครับ อันนี้ใส่เพื่อความสวยงามนะครับ วิธีการแต่งตัวนะครับง่ายๆนะครับ ก็เข้าเดินตรงไปนะครับ เข้าห้องนะครับ เข้าห้องปุ๊บมันจะมาเปลี่ยนเป็นโหมดอย่างนี้นะ ซึ่งเราทำอะไรไม่ได้นะ เราต้องกดคลิกปุ่มนะคลิกขวาคลิกซ้ายก็ได้นะครับ ซึ่งของที่เห็นนะครับเราจะ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เราต้องมี สิทธิ์ในการใช้งานก่อนนะครับ นะครับ สมมุติแอดมินใช้อันนี้แล้วกันนะฮะ อันนี้นะครับ อันนี้ใช้ได้เพราะว่าแอดมินมีแล้วนะครับ สมมุติว่าแต่งตัวนะฮะนี่ลักษณะการแต่งตัวนะครับ จะอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับช่องแต่งตัวนะครับ ช่องแต่งตัวก็เหมือนเดิมปกตินะฮะ ซึ่งวิธีการหาก็สามารถหาได้จากอันนี้จะขาย ของนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตมาให้เรื่อยๆนะครับ กับกล่องสุ่มต่างๆนะครับ ผมกล่องสุ่มต่างๆนะฮะตั้งแต่ normal rare epic ออนไลน์อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวจะอัปเดตทุกเดือนนะครับผมซึ่งสามารถหาจับจองกันได้นะครับ ผมซึ่งมันจะทำให้ความสวยงามเกิดขึ้นนะฮะหรือใครไม่เข้าใจก็สามารถดูลิงก์ การสอนได้เลยนะครับ มันก็โผล่มาเป็นลิงก์นี้แหละนะครับผมเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตใหม่เราจะมาแนะนำให้ต่อนะครับ ผมวันนี้เราขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย